เช้าวันนั้น ท้องฟ้าเมืองหนิงปัวปกคลุมด้วยเมฆสีเทาหนักอึ้ง ลมหนาวพัดแรง พัดฝุ่นทรายให้ลอยฟุ้งไปทั่วลานวัดเก่าแก่บนเชิงเขา เสียงระฆังเช้า ดังเบาๆจากหอระฆังด้านตะวันออก เป็นเสียงที่ชาวบ้านคุ้นเคย แต่วันนี้มันกลับฟังดูหม่นหมอง ราวกับเตือนลางร้ายบางอย่าง กลางลานวัด พระพุทธรูปหยกขาวองค์ใหญ่ ยืนเด่นท่ามกลางหมอกบาง แสงแดดอ่อนพยายามส่องลอดเมฆลงมากระทบผิวหยก จนเกิดประกายเย็นสงบ หลงเหว่ย มหาเศรษฐีชาวจีนวัยกลางคน ก้าวเข้ามาในลานด้วยรองเท้าหนังเงาวับ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเยาะ สายตาจับจ้องพระพุทธรูป เหมือนมองเพียงก้อนหินไร้ค่า รอบข้าง ชาวบ้านหลายสิบคนยืนมุง สีหน้ากังวล บางคนสวดมนต์เบา หาหะ บางคนก้มหน้าหลบไม่กล้ามอง หลงเหว่ยเอ่ยเสียงดัง รูปปั้นนี้ไม่มีพลังใด หาหะ ข้าจะทำลายให้พวกเจ้าดู แล้วเราจะเห็นกันว่าสวรรค์มีจริงหรือไม่ คำพูดนั้น เหมือนคมมีดแทงใจผู้ฟัง อากาศรอบตัวเย็นลงทันที แม้ลมจะหยุดพัดแต่บรรยากาศกลับหนาวเยือก เขาหยิบค้อนเหล็กจากลูกน้อง ยกขึ้นเหนือหัว ดวงตาของเขาส่องประกายแข็งกระด้าง เสียงหัวเราะของเขาดังก้องในลานวัดเงียบงัน เปรี้ยง ค้อนกระแทกลงบนฐานพระพุทธรูป เสียงแตกดังสะท้อนก้อง เศษหยกกระเด็นกระจาย บางชิ้นกระทบพื้นหินส่งเสียงแหลมเสียดหู ชาวบ้านหลายคนร้องออกมา บางคนร้องไห้ พระชราที่ดูเหตุการณ์อยู่เพียงหลับตา สวดมนต์ต่อเนื่อง เหมือนไม่ต้องการเห็นภาพบาดตา หลงเหว่ยยิ้มมุมปาก แล้วเงยหน้ามองท้องฟ้า ไหนละสายฟ้าจากสวรรค์ ไหนละบทลงโทษ ทันใดนั้น เสียงกึกก้องมาจากยอดเขา เป็นเสียงที่ไม่มีใครแยกได้ว่าคือฟ้าร้อง หรือเสียงหินถล่ม แผ่นดินสั่นไหวเพียงชั่วขณะ ต้นสนโบราณเอลู่ ใบไม้ปลิวว่อน หลงเหว่ยชะงัก ค้อนในมือสั่นเล็กน้อย แต่เขายังหัวเราะ ราวกับท้าทายทุกสิ่ง ไม่มีใครรู้ว่า เสียงนั้นมาจากไหน แต่ทุกคนสัมผัสได้ว่า บรรยากาศรอบวัดเปลี่ยนไป เย็นเยือกหนักอึ้งและเงียบงัน จนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตนเอง และในเงียบงันนั้น สายตาของพระชรากลับจ้องหลงเหว่ย ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร เหมือนรู้ว่ากงล้อแห่งกรรมได้เริ่มหมุนแล้ว คืนวันนั้น หมู่บ้านรอบวัดตกอยู่ในความเงียบ แม้แต่เสียงสุนัขเห่าก็ขาดหาย ท้องฟ้ายังคงปกคลุมด้วยเมฆหนาทึบ ดวงจันทร์ถูกกลืนหายไปในความมืด หลงเหว่ยนั่งอยู่ในคฤหาสน์หรู แสงไฟจากโคมระย้าส่องประกายแวววาว โต๊ะอาหารยาวเต็มไปด้วยเนื้อวากิวและไวน์ราคาแพง แต่เขากลับไม่มีความอยากอาหาร ภาพพระพุทธรูปแตกกระจาย ยังวงเวียนอยู่ในหัว เสียงแตกของหยก ยังคงดังชัดเจนราวกับเกิดขึ้นตรงหน้า เขาสะบัดหัวแรง หาหะ พยายามลืมภาพเหล่านั้น แต่ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้ง ช้าหนักและเย็นเยือก ลูกน้องรีบเปิดประตู แต่หน้าประตูว่างเปล่า มีเพียงสายลมหนาวพัดเข้ามา ดับเปลวเทียนบางดวงให้สั่นไหว หลงเหว่ยหัวเราะหยัน ก็แค่ใครบางคนล้อเล่น แต่ในใจกลับรู้สึกแปลก เพราะเสียงเคาะนั้น ฟังดูเหมือนมาจากในหัวมากกว่าข้างนอก คืนนั้น เมื่อเขาขึ้นไปนอน เพดานห้องนอนกว้างใหญ่เงียบจนผิดปกติ หลงเหว่ยนอนหงายมองความมืด จนค่อยๆหลับตาลง เพียงไม่นาน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู เป็นภาษาที่เขาไม่เข้าใจ แต่เต็มไปด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก และความโกรธลึกๆที่แฝงอยู่ในทุกคำ หลงเหว่ยสะดุ้งตื่น เหงื่อเย็นท่วมร่าง เขารีบลุกขึ้นนั่ง และมองไปรอบห้อง ในมุมมืดข้างเตียง เขาเห็นเงาร่างสูง รูปร่างคล้ายพระพุทธรูป แต่ใบหน้าบิดเบี้ยว แตกเป็นรอยร้าวเหมือนหยกที่เขาทุบทำลาย เงานั้นไม่ขยับ เพียงยืนมอง แม้ไม่มีตาแต่เขารู้ว่ากำลังถูกจ้อง ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างจนมือเท้าชา เขากระพริบตาเพียงเสี้ยววินาที เงานั้นก็หายไป เหลือเพียงความมืดว่างเปล่า และเสียงหัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนจะทะลุออกจากอก คืนนั้น หลงเหว่ยไม่ได้นอนต่อ เขานั่งจ้องไปที่มุมนั้นจนรุ่งสาง โดยไม่รู้เลยว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของสิ่งที่จะตามหลอกหลอนเขาทุกคืน รุ่งเช้าวันถัดมา ท้องฟ้ายังคงปกคลุมด้วยเมฆสีเทาหนัก หมอกหนาเกาะตามกระจกหน้าต่างคฤหาสน์ ลมหนาวพัดแผ่วแต่เย็นลึกจนแทรกเข้าไปถึงกระดูก หลงเหว่ยลงมาจากห้องนอน ใบหน้าซีดเผือดจากการไม่ได้นอน เขาตั้งใจจะออกไปตรวจโกดังสินค้าที่ท่าเรือ เพราะมีสินค้าล็อตใหญ่เพิ่มมาถึงเมื่อคืน เมื่อรถคันหรูแล่นเข้าสู่เขตท่าเรือ เสียงตะโกนโหวกเวกดังขึ้นทันที คนงานหลายสิบคนกำลังยืนมุง สีหน้าตื่นตระหนก บางคนเอามือปิดปากบางคนกุมหัว หลงเหว่ยเดินเข้าไป หัวหน้าคนงานรีบวิ่งมาหา เสียงสั่นจนแทบพูดไม่เป็นคำ คุณหลงสินค้าของเราทั้งหมดหายไป เขาขมวดคิ้ว หมายความว่าอะไรหายไปไหน หัวหน้าคนงานชี้ไปที่โกดังหมายเลขสาม ประตูเหล็กเปิดอ้า ภายในว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่กล่องเดียว พื้นปูนกลับเต็มไปด้วยรอยร้าวแปลกตา ราวกับถูกของหนักมหาศาลกระแทกจากด้านบน และเมื่อมองใกล้ขึ้น หลงเหว่ยเห็นว่ารอยร้าวนั้น มีลวดลายเหมือนรอยแตกของหยกที่เขาเคยทำลาย หัวใจเขาเต้นแรง มือเย็นเฉียบ แต่ยังพยายามควบคุมเสียง ตรวจสอบกล้องวงจรปิดหรือยัง คนงานส่ายหน้า กล้องทั้งหมดเสียพร้อมกันเมื่อคืน ฝ่ายภาพว่างเปล่าเหมือนถูกลบไป ทันใดนั้น เสียงโลหะตกกระทบพื้นดัง แก๊ง ทุกคนหันไปมอง พบว่าเป็นค้อนเหล็ก ค้อนเดียวกับที่หลงเหว่ยใช้ทุบพระพุทธรูปเมื่อวันก่อน วางอยู่กลางโกดังอย่างไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน หลงเหว่ยยืนนิ่ง ความเย็นแล่นไปทั่วสันหลัง เขาพยายามบอกตัวเองว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญ แต่ลึกๆในใจรู้ว่ามันไม่ใช่ และในเงามืดของโกดัง มีเงาร่างสูงใหญ่ ยืนอยู่เพียงชั่วขณะ ก่อนจะเลือนหายไปเหมือนหมอกเช้า คืนนั้น ฝนตกพรำลงมาตลอดทั้งเย็น เสียงหยดน้ำกระทบหลังคากระเบื้องดังสม่ำเสมอ แต่ภายในคฤหาสน์กลับเงียบผิดปกติ เงียบจนหลงเหว่ยรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เขานั่งอยู่ในห้องรับแขก จิบไวน์อย่างกระสับกระส่าย แสงจากโคมไฟข้างโซฟากระพริบวูบวาบ เหมือนจะดับลงทุกครั้งที่ลมฝนพัดแรงขึ้น บนโต๊ะข้างตัว โทรศัพท์ของเขาสั่น เป็นข้อความจากภรรยาที่อยู่ต่างเมือง เธอบอกว่าลูกชายคนเล็กป่วยกระทันหัน อาเจียนและหมดสติ หมอกำลังเร่งพาเข้าห้องฉุกเฉิน หลงเหว่ยรีบกดโทรกลับ แต่ปลายสายเงียบสนิท มีเพียงเสียงหายใจแผ่วเบา และเสียงกระซิบที่คุ้นหู ภาษาที่เขายังไม่เข้าใจ แต่ครั้งนี้ชัดเจนและใกล้กว่าทุกครั้ง ทันใดนั้น ไฟฟ้าทั้งคฤหาสน์ดับวูบ ความมืดโอบล้อมทุกทิศ มีเพียงแสงฟ้าแลบจากภายนอก ส่องให้เห็นมุมหนึ่งของห้องรับแขก ในแสงวาบนั้น หลงเหว่ยเห็นเงาร่างสูงใหญ่ ใบหน้าแตกเป็นรอยร้าว ยืนอยู่ตรงมุมเดิมที่เขาเคยเห็นในห้องนอน คราวนี้มันขยับเข้ามาใกล้ หัวใจเขาเต้นกระหน่ำ เขาคว้าขวดไวน์ฟาดใส่มุมมืด เสียงแก้วแตกกระจาย แต่เมื่อแสงฟ้าแลบอีกครั้ง เงานั้นหายไป เหลือเพียงคราบน้ำฝนบนพื้น ราวกับมีใครเพิ่งเดินผ่าน ไม่นานไฟฟ้าก็ติดกลับมา และโทรศัพท์เขาก็ดังขึ้น เป็นภรรยาที่เสียงสั่นเครือ หมอบอกลูกอาการวิกฤตต้องเฝ้าดูอาการใกล้ชิด มือหลงเหว่ยเย็นเฉียบ ในหัวเขากลับผุดภาพพระพุทธรูปแตก รอยร้าวที่โกดัง และเงานั้น เขาเริ่มรู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัว อาจไม่ใช่เพียงเรื่องบังเอิญอีกต่อไป เช้าวันต่อมา ท้องฟ้ายังหม่นหมองเหมือนเดิม ฝนหยุดตกแล้วแต่หมอกกลับหนาทึบกว่าทุกวัน ถนนรอบคฤหาสน์เปียกลื่น และมีกลิ่นดินชื้นลอยอบอวลอยู่ในอากาศ หลงเหว่ยนั่งอยู่ในห้องทำงาน กำลังโทรศัพท์กับผู้จัดการบริษัท เสียงจากปลายสายตึงเครียด คุณหลงธนาคารแจ้งว่าบัญชีหลักของเราถูกอายัด เขาบอกว่ามีการสืบสวนเรื่องการเงินที่ผิดปกติ คิ้วของหลงเหว่ยขมวดแน่น เป็นไปได้อย่างไรไม่มีใครแตะบัญชีนี้นอกจากฉัน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะวางสาย โทรศัพท์อีกเครื่องก็ดังขึ้น เป็นข่าวร้ายจากเพื่อนสนิท โรงงานที่เราลงทุนร่วมกันถูกเพลิงไหม้หมดแล้ว ต้นเพลิงไม่ทราบสาเหตุ มือของหลงเหว่ยสั่น เขาลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังสวนด้านนอก เม็ดฝนเล็กๆยังคงร่วงจากใบไม้ และในหมอกจางนั้น เขามองเห็นเงาร่างสูงใหญ่ ยืนอยู่ใต้ต้นสน ร่างนั้นไม่ไหวติง เหมือนเฝ้ามองเขามาตลอด เสียงเคาะประตูห้องทำงานดังขึ้นช้า หาหะ ก๊อกก๊อกก๊อก ช้าและหนักเหมือนเดิม หลงเหว่ยตะโกนให้คนรับใช้เข้ามา แต่ไม่มีคำตอบ เสียงเคาะยังดังต่อไป และยิ่งฟังยิ่งเหมือนเคาะจากด้านในห้อง เขาก้าวถอยหลัง มองไปที่ประตูไม้โอ๊ก จนบานประตูค่อยๆแง้มออกเองอย่างไร้คนจับ ช่องว่างมืดสนิท และในความมืดนั้น มีเสียงกระซิบภาษาประหลาดดังแผ่ว ครั้งนี้เขาได้ยินชัดว่าเป็นเสียงผู้หญิง เย็นเยือกและเต็มไปด้วยความเศร้า แล้วประตูปิดลงเองด้วยแรงกระแทก จนเอกสารบนโต๊ะปลิวว่อน หลงเหว่ยยืนนิ่ง ในใจเริ่มรู้สึกว่ากำแพงรอบตัวกำลังหดแคบลง ทุกทางที่เคยเป็นอิสระกำลังถูกปิดล้อมทีละน้อย และในเงามืดของห้อง เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้น เสียงนั้นไม่ใช่ของคนในโลกนี้ สามวันต่อมา ฝนตกหนักติดต่อกันไม่หยุด ถนนในเมืองชุ่มน้ำ ท้องฟ้าสีเทามืดเหมือนกำลังจะกลืนโลกทั้งใบ หลงเหว่ยนั่งในรถหรู ขับฝ่าสายฝนไปยังตึกสำนักงานของเพื่อนสนิทชื่อเฉิงหมิน เขาต้องการขอความช่วยเหลือด้านการเงิน เพราะธุรกิจกำลังจมดิ่งอย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงตึก ประตูหน้ากลับถูกปิดสนิท มีเพียงพนักงานต้อนรับที่สีหน้าซีดเผือด เธอก้าวเข้ามาใกล้แล้วกระซิบ คุณเฉิงหมินเสียแล้วค่ะ หลงเหว่ยยืนนิ่ง เสียหมายความว่าอะไร พนักงานก้มหน้า น้ำตาเอ่อ เมื่อคืนเขาถูกพบในห้องทำงาน ประตูล็อกจากด้านใน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ บนโต๊ะมีเพียงรูปปั้นหยกแต่เป็นเสี่ยง หัวใจหลงเหว่ยกระหน่ำ ในหัวเขาเห็นภาพพระพุทธรูปที่เขาทุบ ภาพรอยร้าว และเงาร่างนั้นยืนอยู่หลังเพื่อน เขารีบวิ่งขึ้นไปที่ชั้นบน แม้พนักงานจะพยายามห้าม ห้องทำงานของเฉิงหมินยังคงมีเทียนสี่เล่มจุดอยู่ ไส้เทียนไม่จนใกล้หมด บนเก้าอี้หมุน มีเสื้อสูทของเฉิงหมินพาดไว้ แต่ไม่มีร่างของเขาแล้ว เพราะถูกนำไปโรงพยาบาลเพื่อชันสูตร บนโต๊ะ นอกจากเศษหยกแล้ว ยังมีบันทึกสั้นๆเขียนด้วยลายมือสั่นเครือ มีเพียงประโยคเดียวว่า มันกำลังมาหาเจ้า ทันใดนั้น ไฟในห้องกระพริบถี่ แสงฟ้าแลบจากหน้าต่างส่องให้เห็นเงาสูงใหญ่ ยืนอยู่มุมห้องเพียงชั่ววินาที ก่อนทุกอย่างจะดับวูบลง ในความมืด เสียงกระซิบดังข้างหูหลงเหว่ย คราวนี้เขาฟังออกชัด เป็นคำพูดภาษาจีนโบราณที่หมายถึง เจ้าคือคนต่อไป หลงเหว่ยยืนแข็ง เหงื่อเย็นชุ่มแผ่นหลัง และรู้ทันทีว่า เขาไม่เหลือเวลาอีกมากแล้ว คืนนั้น หลงเหว่ยนั่งอยู่ในห้องนอน ผ้าม่านปิดสนิท แต่เสียงลมจากภายนอกยังแทรกเข้ามา พัดให้ผ้าม่านสั่นไหวเหมือนมีใครแตะต้อง เขาเหนื่อยล้าจากทั้งวัน หัวหนักจนเปลือกตาปิดลงเอง ไม่ทันรู้ตัวว่าได้หลับไปเมื่อใด ในความฝัน เขายืนอยู่กลางลานวัดบนเชิงเขา หมอกหนาโอบล้อมรอบตัว เสียงระฆังดังเบาๆลอยมากับลม แต่ไม่มีเงาของพระชรา ไม่มีชาวบ้านสักคน เบื้องหน้า พระพุทธรูปหยกขาวที่เขาเคยทุบทำลาย กลับตั้งตระหง่านสมบูรณ์แบบ ดวงตาของรูปปั้นเปิดกว้าง และมองตรงมาที่เขา รอยยิ้มบนใบหน้านั้นไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความเมตตา แต่เป็นรอยยิ้มเย็นเยือก เต็มไปด้วยความโกรธและการรอคอย แล้วเสียงกระซิบเดิมก็ดังขึ้น รอบนี้เป็นประโยคยาว แผ่วแต่ชัดเจนเหมือนอยู่ในหัวใจเขา เจ้าได้เริ่มมัน และเจ้าต้องจบมัน ทันใดนั้น พื้นลานวัดแตกออกเป็นรอยร้าวมหาศาล เหมือนรอยหยกแตกกระจาย มือหินของพระพุทธรูปยื่นออกมา คว้าแขนเขาไว้แน่น ความเย็นแล่นเข้ากระดูก เขาพยายามดิ้น แต่แรงนั้นราวกับภูเขาทั้งลูกทับอยู่ เสียงหัวใจเขาเต้นรัว สายหมอกเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเงาคนมากมาย ทุกเงามีใบหน้าแตกเป็นรอยร้าว และทุกคู่ตาจ้องเขาไม่กระพริบ เขากรีดร้อง เสียงก้องสะท้อนในหมอก แต่กลับไม่มีเสียงหลุดออกจากปาก เหมือนโลกทั้งใบถูกดูดกลืนเข้าสู่ความเงียบสนิท หลงเหว่ยสะดุ้งตื่น พบว่าตนเองนอนอยู่บนพื้นห้องนอน เหงื่อเย็นท่วมตัว แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น คือรอยนิ้วมือหินที่ฝังเป็นรอยช้ำรอบข้อมือ ราวกับความฝันนั้นเป็นเรื่องจริง เช้าวันนั้น ท้องฟ้าสีดำสนิทแม้จะเป็นยามสาย เมฆหนาทึบปิดบังดวงอาทิตย์จนหมด ลมแรงพัดเสียงครืนของต้นสนรอบคฤหาสน์ ราวกับธรรมชาติกำลังเตือนถึงบางสิ่ง หลงเหว่ยไม่ได้ออกจากบ้าน เขานั่งเฝ้าหน้าต่างทั้งวัน รอให้เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ในหัวเต็มไปด้วยภาพฝันเมื่อคืน และรอยช้ำรอบข้อมือที่ยังคงเด่นชัด บ่ายแก่ หาหะ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสายจากโรงพยาบาล น้ำเสียงของหมอเคร่งขรึม ลูกชายของคุณจากไปแล้วเมื่อเช้านี้ ทุกอย่างรอบตัวเงียบลงทันที แม้แต่เสียงลมก็หายไป ในหัวหลงเหว่ยเหมือนถูกดูดเข้าสู่ความว่างเปล่า เขาวางโทรศัพท์ช้า หาหะ แล้วหัวเราะเบาๆอย่างคนหมดเรี่ยวแรง ทันใดนั้น ไฟฟ้าทั้งคฤหาสน์ดับวูบ ประตูทุกบานเปิดออกพร้อมกัน ลมหนาวพัดเข้ามาจนเทียนที่จุดไว้ดับหมด และในความมืดนั้นเสียงก้าวเดินหนักๆดังขึ้นจากชั้นล่าง กึก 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 เสียงนั้นช้าและมั่นคง ทุกย่างก้าวเหมือนกระแทกเข้าที่หัวใจ หลงเหว่ยพยายามวิ่งหนีขึ้นชั้นบน แต่เมื่อถึงหน้าห้องนอน เขากลับเห็นเงาร่างสูงใหญ่ยืนขวางอยู่ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยร้าว คือใบหน้าของพระพุทธรูปหยกที่เขาเคยทุบ แต่ครั้งนี้รอยร้าวเรืองแสงสีขาวเย็น ดวงตาที่ว่างเปล่ากลับส่องประกายเหมือนไฟจากอีกโลก มือหินนั้นยื่นมาจับคอเขา ความเย็นแล่นเข้าไปในปอด สายตาของเขาพร่ามัว และในวินาทีก่อนความมืดจะกลืนกิน เขาได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนเป็นครั้งสุดท้าย กรรมไม่เคยลืมใคร ร่างของหลงเหว่ยทรุดลงกับพื้น และคฤหาสน์ทั้งหลังกลับเงียบงัน เหลือเพียงลมหนาวพัดผ่าน พาเสียงระฆังวัดจากบนเขามาแผ่ว หาหะ เหมือนปิดฉากเรื่องราวของชายผู้ท้าทายสวรรค์ตลอดกาล